น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน
กินข้าวนำกัน
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะประตูมื้อนี้พี่สาวมากินข้าวนำ
สวัสดีค่ะ กินข้าวแซ่บค่ะ
ป้าจอย
ป้าจอย สวัสดีค่ะ
จ้า กินข้าว
ยายกำลังสุสีซุปเห็ดกระด้าง โอ้ยบ่ทันได้ไปเบิ่งเนาะ
เห็ดอ่อนนะบ่
แซ่บค่ะ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้ได้คลิปอีกคลิปหนึ่งก่อนเด้อเห็ดกระด้างเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวกับตำบักแตงค่ะ
กินยังแซ่บๆนี่
กับอัน อ่อมไก่ใส่ผักชีลาว
กินก่อนเด้อ
มื้อนี้ มีพี่น้องมากินข้าวอยู่สวนนำ
นี่ แซ่บ
เออ กินอ่างเลย <laughs> ว่าดนละได้เนาะประตูบ่ได้มากินข้าวออกคลิปเนาะ กินแต่ต้นปีเท่านึงเนาะตัวมะฮุงไหมเห็นบ่ ป้าจอยก็โดนเติบแล้ว
อ่าขอจอย
โน่นแล้วบ่ได้มากิน
เนี่ย เนาะ
กินทีละขึ้นมา จะฝ้าวเฮ็ดนะเฮ็ดกระด้างเลย
เป็นหยัง
มันสิบ่ได้คลิป <laughs> ลืมยังวะลืมถ่ายคลิปอันเฮ็ดบ้องข้าวหลามให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
ลืมเลย จนกอกแล้ว จนอันนี้แล้ว ที่แรกว่าสิไปถ่ายคลิปอันย่ายตำหูก แต่ว่าต้องเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นไหม ดองไหมย่อมไหมอิหยัง
ตั้งแต่ปุ่น
เออ
แค่ซื้อแป้วออกบางอย่างจังว่า
เออ หาคอนเทนต์ไปแล้ว แซ่บบ่ค่ะป๋าตำส้มหมักแตงแซ่บบ่ปะ
แซ่บ
ออกจากใจจริงเด้อนี่แซ่บหรือบ่แซ่บปลาแดกแซ่บเด้ปลาแดกสูตรนี่แซ่บแซ่บ
วาซาบิ
โอ้ยมันอัน
วาซาบิ
กาดหิน ตาขมิ้นข้างซ้ายสิได้หัวบอกเขาว่า
บ่ฮู้
ตาขมิ้นข้างขวาสิได้ผัวใหม่
<laughs>
<laughs>
บ่หึ่นบ่
บ่
บ่าว
เพิ่นมัก
บ่
บ่โอ้
มัก
เก็บมาเออนั่นสิเก็บมาไว้ให้
เก็บมาให้เราหลายๆเนี่ย มันกับปน
ใส่ตู้เย็นไว้กรอบๆมันบ่ได้แปะ
สั่นละไทยสารคาม มักกินของหินหิน
บ่หิน
<laughs>
คือ
ประตูก็ว่าบ่หิน ผุ่นเมืองผู้เฒ่า
บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยธรรมศาสตร์นั่น
แม่ใหญ่กองดากเฮ็ดหยังล่ะแม่ใหญ่
ออกมือ
<laughs> กองขากองแน่แต่
คุเล่คุเล่อย่างนี้ติ
กองกลโคเล่หยังโคเล่โคเล่ เพิ่นกำลังสิอันเพิ่นตำง่าไว้ขัวง่าไว้เพิ่นสิเฮ็ดอันซุปเห็ดกระด้าง
นี่กระด้างมาแต่ไสพุ่น
ไปได้มาแต่ไส
อัน เพิ่นว่าผู้ใดว่าเก็บบักอู้
บ่โอเก็บมาบ่ ปาดคือได้หลายแท้ อันต้มน้อยๆนี่ต้มไว้ว่าสิเฮ็ดกินแข็งๆว่าซั่นเถาะ
ตัวน่ะ
โอ้อยู่เฮือนนี่อยู่อันมึงแก
คือบ่สับก่อนบัดนี้ สับมาแล้วติ บู๊ย คือสิกินได้
ตั้มมันก็สิอ่อนซะเนาะ ตั้มแล้วยังค่อยซับบ่
เนี่ยผู้อยากสมบักแตงนี่แหม คือบ่กินเอาคักๆป้าจ้อยกินบ่ได้ติเผ็ดติ
กินได้อยู่
เผ็ดอยู่
บ่เผ็ดมันก็บ่ส่วงเนาะสมบักแตงเนาะ
กินไปก็แซ่บเว้ย
อืม
ขัวก็ ขัวไก่ข้าวขวน
ควร
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังจะทำอะไร
ก็ต้องเห็ดครบ
ซุปเห็ดกระด้างเตี๋ย
คืออ่อน
เห็ดอ่อน
คือกระร่างยังไม่แห้งเลยครบ
มันมีเห็ดกระด้างน้ำเห็ดอ่อนน้ำติ ยังไม่ให้เบิ่งน้ำแน่ อันนี้คือเห็ดต้มแล้วอันบ่ อันนั้นซุปใส่ปลาทูเตี๋ย อันนี้ข้าวต้มปลาทู ใส่กับน้ำปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ยายเพิ่นตำใส่กับงาก่อนแม่นบ่
อืม หอยอ้นอ่อนขึ้น
อันนี้เฮาก็ได้บั้งข้าวหลามมาเผาพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง สุกไปแล้วแม่นบ่นี่สุกยังนี่
บ่ทุกบ่รู้หรอก
บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ เฮ็ดบั้งข้าวหลาม อันนี้ ให้ดูแต่ตำซุปเห็ด เขาเอิ้นลาบเห็ดเนาะ ลาบเห็ดกระด้าง
พริกอ่อน
เออเห็ดอ่อน กระด้างก็ยังกระด้างอยู่เนาะ ก็ยังว่าอ่อนอ่อนๆแต่ก็ยังเห็ดกระด้าง
กระด้างกระด้างอ่อน
เออ
เสียงเลย
เมื่อยแขน ข่อยก็บอกว่าเจ้าคือบ่สับก่อน เจ้าก็สิ อัน อวดภูมิเจ้าของเออ
แล้วควรลงตั้งไปที่หลัง
เออ เพิ่นเอาอันเห็ดทั้งอันนั้นมาตำเลยมันก็ปวดแขนแล้ว
เมียนตั้มเอาไปซับ
บ่แล้วข่อยเห็นเขาเฮ็ดเขาสับก่อนสับแล้วเขาเอามาตำใส่กับปลาทูเนาะ
ปวดข้างไง
ปวดแขนกับพระอาจารย์เดี๋ยวมาตำให้เรา
อืม
อุ้ยนั่งตำในขี้ดินเลยวะคือสิแซ่บเนาะ
บ่สากเนี่ย
ใหญ่สัมมโนครัวมาสวนเลยค่ะพี่น้องมีเฮือนอยู่แต่บ่พากันอยู่จักคนเลยมึง แซ่บคักกี่ข้าวกลางสวนนี่
เฮือนหลังน้อยใครแน่เฮือนหลังบักใหญ่มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆ
<laughs> เสียสิสร้างไว้เฮ็ดหยังหลังใหญ่ๆกันมักจังซี่ ถามแหน่ คือบ่เฮ็ดกระท่อมน้อยๆกลางสวนแล้วก็แล้ว
บางเราปวดที่เองด้วย
เออ
เราว่าเฮาไม่เหี่ยว
สร้างเงินราคาเป็นล้าน2 ล้าน พากันมานั่งอยู่สวนดุดขี้ดินกินข้าวคือบ่มีเฮือนกินข้าวจังได๋ แซ่บส่ำนะล่ะ แซ่บกว่ากินอยู่เฮือนหลังใหญ่พู้น
แบบนี้อยู่บ่
เออ ได้บรรยากาศพร้อมหายากเด้อ ผู้เพิ่นรวยๆเพิ่นบ่มีโอกาสได้มากินคือเฮาดอก เพิ่นว่าเพิ่นค่าหาแต่เงินเพิ่นย้านเงินเพิ่นขาดถุง หมู่เฮาคนนั่นคนบ่รวย เฮาพออยู่พอกินเฮามีความสุขเฮานั่งกินข้าวกลางสวนเนาะ เฮาบ่ต้องคิดหยังนะ หนี้ก็แล้วแต่สิมี <laughs> หนี้ก็แล้วแต่สิติดหนี้ก็แล้วแต่สิมี
อยู่ในฐานะ
ผู้ใด ผู้ใดบ่ได้ฮู้นำแต่เฮาเด้เนาะ
เออ เออ
ผู้ใดบ่ได้ฮู้นำแต่เฮาบ่ได้เข้าไปทางไกลทางนั้น
เฮามีความสุขกินไปติเนาะ นี่แล้วคันมีพี่น้องมากินข้าวนำนี่ก็ได้เว้านัวหัวม่วนแล้วค่ะ พู้นแล้วเอื้อยข้อยกินข้าวเบิดสองถ้วยแล้ว
เบอร์สอง
เออสองชามแล้วส้มบักแตงแซ่บคัก เจ้าน่ะอิ่มแล้วซุปเห็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> เออ
กินอยู่เฮือนซ้ำนี่แหละซ้ำนี่ก็ขึ้นมาทางอยากลง
เออ
เขายังว่าเขามากินอยู่เฮือนคนอื่นมันแสบที่ข้างหลังเลยกินข้าวนี่ กินแซ่บก็อยากออกคนใด
ข้อยว่าเจ้าบ่ต้องย้อมเพราะว่าผมเจ้าเนี่ยมันขาวเสมอแล้ว
หาตัดออกโหเขาต้องซื้อกับซื้อ
แต่ว่าตัดสั้นก็งามอยู่เดะตัดสั้นแบบ เป็นทรงอั่นรองทรงคือผู้หญิง ผู้ของทรงผู้หญิงน่ะผมสั้นน่ะ
มันแบบนั้นมันกระเซาะกระเซิง มันบ่ได้มัด
แล้วผมบอกกันเลยว่าผม
มันฟูมันบ่ได้บ่ได้
มาต้องบอกสั่น
ตัดผมบ๊อบก็ได้มัด
ไม่ต้องพอกสั่นบอกมาสั่งบ้านเขา
อืมอืม
มันต้องมัดไว้รวบไว้จังซี่หน้ามันยังบ่กระเซิงมันน่ะมันฟู
ไปยืดอะ ไปยืดแค่พันเดียวเอง
เงินพันเก็บไว้ใส่ได้หลายหมื่นอยู่
อืม เกิดมาทั้งที่เป็นผู้หญิงก็ใช้ชีวิตให้มัน
โอ้ยคันแม่นอยู่กรุงเทพแต่ก่อนนี่บ่ต้องห่วง จากแต่งแบบใดก็แต่งอยู่
อยู่บ้านนอกก็แต่งได้เบิดนั่นล่ะ
มาอยู่บ้านนอกมีคนหามาให้บัดเบิดแล้วก็ จักสิได้กินหม้องใด
ก็ย่างกินเรือนนั่นแหน่เรือนนี้แหน่ <chuckles> มื้อนี้สูได้หยังกินข้าวกูเอาเงินไปเฮ็ดผมเบิดแล้ว <chuckles>
อยู่กรุงเทพมันหาได้มันก็เฮ็ดอิหยังมันก็
อีกินผมเขาสิว่าติ
เออ
เฮ็ดแขวเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
กูเอาเงินไปยืดผมแล้วสูได้หยังกินให้กูกินนำแหน่ <chuckles>
กินผมเจ้าของติเนี่ย
ย่างมาทางนี้บ่อึดดอกแต่ว่าสิสบจังหวะเฮ็ดให้กินบ่ซั้นล่ะคันมันคันขี้คร้านก็เฮ็ดกินเอง
แม่อารมณ์เด้อว่าติล่ะ
จักว่าสิย่างมาพ้อเพิ่นบ่จักมื้อเพิ่นจักอยู่รึบ่อยู่ก็บ่รู้อีกละ
เออ
แต่อารมณ์เพิ่นติ
อยู่บ่ได้ไปไสแต่หากบ่ปากนำไผซื่อๆนี่อยู่แต่ในห้อง
เดี๋ยวก็เพิ่น ก็สิไปเที่ยวบ้านหมู่เพิ่นหยังเพิ่นอีก จักสิ
ก็ยังว่ามื้อใดหนาวๆมื้อนั้นล่ะข้อยเฮ็ดกับข้าว <laughs> คันลมแรงๆน่ะลมส่าว่าข้อยเฮ็ดกับข้าว <laughs>
ลมมันพัด
เออ
มาดังไฟผี
เออ เอาตำแล้วก็สิเอามาสับบ่บัดนี้
เออบอกว่าเสือ
บ่
เออ
ถังน้ำก็บ่เอาลงเนาะ
ไปซับทั้ง ไปสิไปซับทั้งอันบ้านผิด
บ่ได้กินง่ายดอกเด้อ
บ่ได้กินง่ายดอกหยังวะ
กินอันนี้
ขั้นตอนหลายโพด
กินผักอันนี้ก็ได้เด้
ก็บ่เอาตักเอาแหน่เนาะเอามือจับจั่งซั้นเลยติโอ๊ยคือสิแซ่บ
มันก็อ่อนอยู่ตัวน่ะ ซับสิเดินน่ะ
มีดนี่ไงดี
นั่นเด้มีอีโต้แหมอยู่ต่อหน้ายายแหมน่ะ
นี่
นั่น
เอ้า เขาจนว่าหมูเช้าเขาเอาไปฟันกล้วย
เฮ็ดกูเฮ็ดให้กินดีแล้วยังสิมาเว้าดู๋อยู่เด้อว่าติ กูสับมึงใส่กันกับเห็ดเด้อ
หายใช้ยมกูเอาบ่
โอ้
<laughs>
บ่มีไผเขาอยากเห็นดอก ทำเป็นสาววัยรุ่นอยากหวงนมไปได้
ธรรมดานี่แหละเนาะ
พู้นลูกข้อยมีความสุขมันร้องเพลงอยู่ผู้เดียวมัน
มันหลองกันแล้ว
หายเข้าไปมันป่าเนี่ย
พอจะมันไหวก็มันไหว
ไผ อีหล่าน่ะ
มาว่า
จักดิ
มันเปิดไฟบ่
บ่อยู่
มันจะไปไหน
มันส่งประตูแล้วมันไปไสมันเตลิดไปเลย
เข้าเฮือนมัน
นี่มันอยู่เฮือนมาเอาไข่เอาหยังข้าวเหนียว
เอ้ามันบ่ได้เปิดไฟหยังวะ
มันจะไปวันไหนต่อ
จักมันแหล้ว หรือมันเมื่อยมันก็สินอนตั่ว
ไฟคือยังบ่ได้ลงที่อยู่ มันเฮ็ดอีหยัง
แมรี่คะหนูทำอะไร
นี่หยัง เฮือนบ่าวใส่
ยุงกัดได้ลูก คือบ่พากันจงทองไว้ใส่ซุปเห็ดเนี่ยเอา
บ่ลูกก็ตัก
อิ่ม
กินมาเช้า
ยุงจะกัดหนูออกมาเล่นข้างนอกทำไมยุงมันเยอะ
มันได้กินแล้วมันสิ หามได้บ่
ข้อยยังหามได้นั่น <laughs> ข้อยสิถ่ายกินซุปเห็ด
กินแล้วบ่เบรกดอก
ฮะ
กินแล้วบ่เบรกดอก กินแล้วกินเลย
อย่าไปเล่นปลาอย่าไปยืนตรงนั้นยุงมันเยอะ
เป็นยังไงแล้วไก่มายังเหมือนกัน
มันได้ปะละ
เออเขาตำเสร็จแล้วมันบ่นี่ตำใส่กับปลาทูมันบ่
โคกบักใหญ่นึงก็ยังบ่เห็นหุงใส่อยู่นะก็ได้
เออ แล้วก็เอาหอมมาใส่ ซุปเห็ดอ่อนพะนะ
ต้องใบอันปัก
ผักคือจังกูเอามาบักลายนี่
กะซอยหน่อย
ต้องผักชีฝรั่งเนาะ
ใส่หลายๆมันบ่แซ่บ
ผักชีฝรั่งใส่นะโอ้ยคือจะแสบหอมห่วย
หาพอแล้วมันหลายแล้ว
ปากว่า
ๆอุ๊ย
มันก็หลายพอแห้ง
กูใส่น้ำยังหลายเถอะ
กองเชียร์นี่คือหลายแท้ว่าเพีย
หยุดเลยไม่ต้องมองเลย
ใส่น้ำหลายมันบ่
บ่หลายดอก
ทำกันก็ไม่เหลือหรอกบัดนี้
โอ้ยบ่ซุปบักหลายหนึ่งเพิ่นเฮ็ดได้บักยอดเต็มถกเลย
โม่ เหม
มันอืดอยู่เนาะ
ือนหนังเลย จะดูแล้ว
ปลาทูนำเด้
มันเป็นรอยมือ
เอาผู้ได้เปิดไฟอยู่พุ่นน่ะ
เอากับไฟทาง
บ่
แซ่บบ่
คนย่างเห็น
ใส่บักนาวบ่
นั่งไปนะ
ว่าเหมือนโรงหนังเลย
อย่ากินเค็มหลายจ้างเจ้าของอย่าเค็มผู้อื่น โอ้ย
โรงหนังแค่
น้ำปลาแดงเป็นตาสดน้ำเขาว่ะ
เอาคือบ่เอาไปละลายติล่ะอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
มาซิมดูหนู
ไม่ซีม
ไม่ทีม
คือสิเฮ้ยสิเบิ่ง
ย่านเค็ม
โอ้สลัดกลัว
บ่เข้ม
เจ้าสองพี่น้องอ่ะกินเค็มเจ้าอย่าเว้าเถาะ
แม่
บ่ได้กินเค็ม
เฮ้ยตำส้มบ่เค็มกะว่าโอ้ยเค็มจ้ะว่ากะว่าบ่เค็มเนาะปะ
มันบอกเค็ม
เข้มบ่จอยแต่ว่า ส้มตำแหม
บ่เข้มปานใด
ไม่อยากว่าบ่เค็มบ่เค็ม
พอดี
มันบอกเค็ม
มันแซ่บ
บ่เค็มมันคือ
พอมึงนี่สิ <laughs> ย่างหาหม้องตั้งไฟบ่ทันได้อยู่พู้น <laughs>
โอ้เสือหนูเป็นบลู
อิ่มแล้วเสียดาย
เอาแบ่งเมื่อกินมื้ออื่นเอาไว้แบ่งใส่บาตรนำแหน่
บ่ มื้อ อื่นอย่ามากินที่
บ่
โอ้ยบ่ได้เอาไปใส่ดีปานนั้นดอก
เออ
อู้ยซุมนี่แหมใส่บาตรแหมบ่ได้ใส่ดีพะนะ
อันดีๆเอาไว้กินเองบ่
โอ้เว้าเนาะ
มาตายไปไปกินอีหยังโอ้ยอันนี้กูก็บ่มักพุ่นน่ะเนาะ
เออบัดตายไปแล้วบัดสิว่าของกิน
กูบ่มักอันนี้ก็ยังได้กินอันนี้
เออกูหูสิกูเอาใส่บาตรคือมันว่ากันเลยดีติเนาะปัจจุบัน
บ้านว่าเขาสิอึดแนวใส่เนาะ
เอ้าก็ใส่ซุปเห็ดแน่ล่ะเพิ่นกินอย่างอื่น
ใส่รองเท้ามาดัน
เออเฮ็ดแม่ก็มีอยู่คือกันนั่นล่ะ
ได้ ไม่ใส่รองเท้ามาดัน
มันสิลักใส่ติ
ตามเลยมาสูง
โอ้ ต้มมาอยู่ก็มีเลยเด่น
บ่
มันน่ะมันแข็ง
ถ้าตรงกลางไปบ่หนูตรงเลย
แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ซุปเห็ดซุปเห็ดนะคะตำแตงกับเหลือแต่ไล่ถ้วยแล้วบัดนี้ <laughs> คนถากินซุปเห็ด
บ่เปิดแหละ โอ้ทางนู้นมันเด้อ
โอเคค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ มีพี่น้องมานั่งกินน้ำเลยบ่ได้เว้านิทานให้ฟัง
คันยางออกปองหนึ่งไกลๆของ
นิทานหยัง
เออ เลยบ่ได้เว้านิทานให้ฟังนิทานเรื่องผีหลอก
ประตูของนี้ก็ยางออกก็ได้
เดี๋ยวสัญญาว่ามื้อใหม่สิเว้าให้ฟังค่ะมื้อนี้กินข้าวกับซุปเห็ดก่อน <laughs> โอเคค่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามที่
อีพอว่ามึงสิยางไปทางนี้
กดติดตามกดถึกใจให้แม่จูนเนาะค่ะ
ยางไปทางที่แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ข้ามึงเนี่ยเขาล้ำก็มันสุกแล้วมันดิบ
ใบบักกูด
เฮ็ดแต่มือหูมือก้าขี้ข้านซ้ำบัด
ให้แม่จูนอัน อีกจักช่องหนึ่งในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ